เอาละฮะก็กลับมาพบกับผมนะครับ Thundercloud Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงระบบบุพเพกันนะครับ หรือก็คือระบบลิงก์ตัวละครนั่นเองนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในระบบบุพเพนะครับ ในระบบบุพเพเนี่ย ตัวละครแต่ละตัวนะครับ จะสามารถ มีคู่หูที่ลิงก์กับเขาได้นะครับ แล้วก็จะมีคู่หูที่ลิงก์แล้วได้เป็นความสามารถแบบ passive อย่างเงี้ยนะครับ เอ้ยบวกสิบห้าเออเมื่อแบบอยู่เออมีมีตัวละครแล้วนะครับ ก็จะมี passive บวกโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอะไรเงี้ยนะครับ บวกเลือดบวกป้องกันอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยเราอะมาดูกันว่าเราอะจะอัพ เอ่อบุพเพที่เป็น passive แบบเนี้ยให้ความสามารถมันมากขึ้นได้ยังไงอะอย่างเช่นอันเนี้ยซีซ่าคู่กับโจฮันใช่ไหมครับเออคือไม่ต้องเอาไปลงสนามคู่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยเป็น passive ที่แบบแค่มีตัวละครอะเออก็ก็ไอ้นี่ถึงเลยนะครับ ก็ ก็ได้ก็ได้ buff นี้มาเลยเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยมันจำเป็นเอ้ยคือมันสามารถเพิ่มความสามารถตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งการที่จะเพิ่มความสามารถตรงนี้ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องอัพเลเวลบุพเพของคู่หูก่อนเนาะก็คือเหมือนการจีบตัวละครนะครับ เราไปอัพเลเวลบุพเพอะอย่างอันเนี้ย ซีซ่า กับโจฮันนะครับสองคนนี้คู่กันแล้วจะได้พลังโจมตีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะทีเนี้ยเราสามารถเพิ่มตรงเนี้ยเป็นเป็นขั้นต่อไปได้ก็คือเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรงี้ได้เนาะโดยการที่เราไปอัพเลเวล บุพเพของสองคนนี้นะครับอ่ะเราไปดูกันนะ เราก็สามารถมาทำได้ที่คฤหาสน์เนาะ
Life is an endless cycle.
เอ่อทำที่ที่คฤหาสน์นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าบุพเพนะครับ นี้เราก็มาดูหน้าซีซ่าอ่าเขาก็จะมี ไปตรงตรงที่บุพเพนะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าเอ้ย สองคนนี้นะครับ ค่าบุพเพสี่ทับหก แปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องทำให้ได้ถึงหกนะครับ เราก็มาดูว่าเอ้ยหกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหกมันเป็นยังไงก็อ่านี่ไง สี่ทับหกก็คือเราต้องทำตรงเนี้ยให้มันได้ค่าความชอบสองคนนี้รวมกันเลเวลแปดสิบ อย่างอันเนี้ยสองคนนี้รวมกันอ่ะมันเลเวลเท่าไหร่หกสิบสี่ถูกปะแปลว่ามันยังขาดบุพเพอีกสิบหกหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัพบุพเพของสองคนนี้เพิ่มอีกสิบหกหน่วย ถึงจะเอ่อถึงแปดสิบพอถึงแปดสิบเนี่ยมันจะปลดล็อกพลังโจมตีบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ตรงเนี้ยจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับเป็นเอ่อ ในแถวอื่นเหมือนกันก็คือทำเหมือนกันก็คืออันนี้เงื่อนไขของมันคือต้องหนึ่งร้อยหกสิบนะครับต้องหนึ่งร้อยหกสิบแปลว่าเราก็ต้องทำค่าความสัมพันธ์เพิ่มอีกยี่สิบนะครับเลเวลบุพเพต้องเพิ่มอีกยี่สิบแปลว่าเราก็ไปเลือกทำตัวละครที่ค่าสัมพันธ์ต่ำๆนะครับผมแนะนำว่า เออเราไล่ทำอย่างเช่นต้องการอีกยี่สิบป่ะถ้าเราไปทำซีซ่าอีกยี่สิบเนี่ยมันจะใช้เออจดหมายบุพเพปลดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราอะไปทำตัวละครที่เลเวลบุพเพต่ำนะครับเพื่อที่จะได้ใช้จดหมายบุพเพในการปลดเลเวลปลดล็อก cap เลเวลความสัมพันธ์อะน้อยนะครับอย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้าเราทำครบเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบครับเราก็จะได้เออ เนี่ยเนี่ยโจมตีบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวนี้โจมตีบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวนี้คือมันได้หลายอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาโฟกัสทำตรงนี้ได้เนาะคือมันไม่ได้มีแค่บุพเพที่เอามายืนคู่อย่างเดียวแต่มันยังมีบุพเพที่ เอ่อที่เป็น passive นะครับที่เป็น passive buff อย่างเงี้ย อ่ะเงี้ยนะครับอ่ะอย่างเราก็ไปดูอ่ะผมต้องไปทำโจฮันใช่ป่ะผมก็ไปดูอ่ะตอนนี้เวลโจฮันผมยี่สิบสี่ เงื่อนไขของมันคือผมต้องเพิ่มโจฮันอีกสิบหกเวลใช่ไหมครับผมก็ต้องเพิ่มโจฮันอีกสิบหกเวลผมก็ต้องหาของมาอัพโจฮันของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับพอมันถึงเวลสามสิบมันก็ต้องใช้จดหมายบุพเพปลดอีกนะครับ เอ่อแต่ทีเนี้ยบุพเพเนี่ยครับ นอกจากมันจะมีความสามารถ passive ตรงนี้แล้วเนี่ยที่มันคู่กันแล้วเนี่ยมันยังมีตรงนี้ครับเลเวลบุพเพรวมนะครับเลเวลบุพเพรวมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราอัพ เอ่อเลเวลของทุกตัวละครรวมกันนะครับเออมันจะเป็นเลเวลรวมตรงนี้เลเวลทุกตัวละครรวมกันเมื่อเราอัพถึงเนี่ยทุกห้าขั้นนะครับเนี่ยทุกห้าขั้นเนาะ ทุกห้าขั้นมันจะเพิ่มพลังโจมตีบวกหนึ่งพลังป้องกันบวกหนึ่ง เอช พี บวกหนึ่งแล้วคุณจะสังเกตว่าเมื่อเลเวลบุพเพรวมเนี่ยมันถึงแบบตัวเลขที่มันหารด้วยห้าลงตัวพลังของคุณจะเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษมันก็มาจากตรงนี้แหละครับก็คือเลเวลบุพเพรวมเราสามารถกดได้นะว่าเลเวลบุพเพรวมใน ไอ ดี เราเนี่ยถึงเลเวลอะไรนะครับอย่างผมอีกเวลเดียวนะครับก็จะเอ่อก็จะปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบที่จะได้พลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้จากตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีทุกห้าทุกห้าเวลเนาะมันก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อให้พลังของเราเพิ่มขึ้นเนาะมันก็ไปเรื่อยๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในส่วนของบุพเพนะครับก็ ทุกคนก็มาปั้นกันได้เนาะผมก็แนะนำว่า ปั้นแบบว่า เน้นตัวละครเป็นหลักอ่ะอย่างเช่นผมอะตอนนี้ผมเล่นทีมซีซ่า เป็น main ใช่ไหม
Fine taste and outstanding abilities.
เออผมเล่นทีมซีซ่าเป็น main เนี่ย
Just
เราไม่เน้นไปปลดไปปลดแบบมั่วๆนะครับเออผมก็คือเน้นปลดของซีซ่าเอาอันที่แบบมันจำเป็นต่อของซีซ่าไปใช้ก่อนเป็นตัวตัวไปนะครับไปใช้ก่อนเป็นตัวตัวไปเราจะไม่แบบไอ้ไล่อัพเรียงกันอะไรเงี้ยไม่ไอ้ไล่อัพเรียงกันเราอาจจะไล่อัพเรียงกันแค่แค่เวลแรกๆครับแบบเวลเวลหนึ่งถึงเวลสิบเวลสิบถึงเวลยี่สิบที่เราแบบสามารถไล่อัพเรียงกันได้ทุกตัวเลยเนี่ยอย่างในตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าเวลบุพเพของของตัวละครผมเนี่ยเป็นยี่สิบหมดเลยอันเงี้ยไล่อัพได้เพราะมันใช้ตัวบุพเพน้อยไงใช้จดหมายบุพเพน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ จะยี่สิบไปสามสิบหรือจะสามสิบไปสี่สิบเนี่ยผมจะไม่แล้วผมจะเลือกก็คือแบบแบบอะอย่างเนี้ยผมก็จะเลือกเน้นแบบปั้นให้ซีซ่าก่อนเป็นหลักเพื่อที่เอา buff พลังโจมตี buff พลังป้องกัน buff เลือดอะไรเงี้ยมา buff ให้กับตัวละคร main ผมเนาะเมื่อซีซ่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยผมอาจจะมาเอาเป็นเอลิไหมเอออาจจะเป็นเอลิอะไรเงี้ยมาอัพบุพเพเอลิแบบเพิ่มพลังโจมตีเอลิอะไรประมาณนี้เนาะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเอลินั่นนู่นนี่อะไรก็ว่าไปคือเลือกเลือกทำเป็นตัวตัวครับเราจะได้แบบว่าเสียเสียอะไรอะเสียจดหมายบุพเพได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ได้เอาไปใช้งานจริงเนาะไม่ได้แบบมามามาเปิดเล่นๆหรือมาเปิดแบบเอาค่าพลังรวมอย่างเดียวเราจะได้ไปใช้งานเป็นตัวตัวด้วยก็จะประมาณนี้กับระบบบุพเพนะครับที่เป็นระบบแบบ ที่ไม่ได้เอาแค่ไปยืนในสนามอย่างเดียวแต่เป็นบุพเพแบบ passive อะเออที่มันเป็น buff ติดตัวตัวละครนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้มาเจอกับผมในคลิปหน้าได้ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกคนมาบอกกล่าวกันอีกนะครับไว้เจอกันครับผม